วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋าชาแนลค่ะ กระเป๋าทั้งหมดในวันนี้เนี่ยไม่ใช่ของแพรวทั้งหมดเพราะฉะนั้นอย่าดราม่านะคะว่าโอ้อวดหรืออะไร วันนี้แพรวทำคลิปนี้ค่ะ เพื่อจะมารีวิวกระเป๋าชาแนลแบบชัดๆให้เพื่อนๆดูเลยว่าข้างในมีอะไรรุ่นไหนเป็นยังไงอะไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันค่ะสำหรับใบแรกนะคะบอกเลยว่าเป็นรุ่นคลาสสิกค่ะ ที่เรียกได้ว่าของมันต้องมี อันนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าชาแนลไซส์สิบรุ่นคลาสสิกนะคะ เป็นหนังคาเวียร์คือจริงๆอ่ะกระเป๋าชาแนลมีหลายหนัง ก็คือมีทั้งหนังคาเวียร์หนัง lamb หนัง calfskin แต่หนังที่แพรรู้สึกว่ามันทนทานแพรคิดว่าน่าจะเป็นคาเวียร์จริงๆอ่ะแพรเป็นคนที่ใช้กระเป๋าค่อนข้างแบบสมบุกสมบันมากๆเลย แต่ใบนี้เนี่ยนะคะก็ผ่านมาหลายสถานการณ์อยู่เหมือนกัน ก็ยังทนทานอยู่นะคะนี่สำหรับสายเขานะคะ ก็จะห้อยได้สองแบบค่ะ เป็นแบบนี้ก็คือสะพายข้าง หรือสามารถเปลี่ยนเป็นสายยาวแบบนี้ได้นะคะนี่ก็น่ารักค่ะ ส่วนอะไหล่ตรงนี้ก็จะเป็นอะไหล่สีทองนะคะ เป็นโลโก้ Chanel นะคะ ด้านในเนี่ยนะคะก็เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ตรงนี้ก็มีซิปเปิดนะคะ เปิดปิดตรงนี้ได้ ด้านในก็มีหลายช่องเหมือนกันค่ะ สามารถใส่ได้หลายอย่างเลยค่ะ ก็คือใส่ได้เยอะพอสมควร บอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นยอดฮิตเลย ซึ่งราคานะคะซื้อมาตอนนั้นตอนนี้ก็ยังได้กำไรอยู่นะคะ เพราะว่าราคาเขาขึ้นตลอด เพราะเป็นรุ่นที่แบบยอดฮิตจริง ๆ ค่ะ รุ่นคลาสสิกอันต่อไปนะคะ เป็นไซส์มินิค่ะ เป็นคลาสสิกเหมือนกัน รุ่นคลาสสิกคืออะไรเหรอคะ ก็จะเป็นรูปตารางแบบนี้นะคะนี่นะคะไซส์มินิเจ็ดน่ารักกรุบกริบค่ะ ใบนี้นะคะก็จะเป็นหนังแก้วค่ะ เป็นหนังที่แบบลื่นๆนะคะ เงาวาวสะท้อนไฟเห็นไหมด้านในก็คล้ายๆกันค่ะ แต่จะไม่มีด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ มีซิปรูดอะไรสามารถใส่การ์ดใส่อะไรได้ข้างหลังก็สามารถใส่การ์ดได้นิดหน่อยค่ะ นี่ข้างในก็มีการ์ดอยู่เห็นไหมก็สะพายนะคะนี่ก็จะเป็นสะพายสายยาวค่ะนี่สายของเขาก็ค่อนข้างจะยาวนะคะนี่เห็นไหมซึ่งแพรก็มาให้ดูอีกใบหนึ่งนะคะเป็นมินิเหมือนกันแต่ใบนี้จะเป็นหนัง lamb ก็เป็นหนังที่ฮิตเหมือนกัน แต่ข้อเสียของมันคือถ้าใช้ไปนานๆใช่ไหมคะหนังความพองเนี่ยมันจะฟีบลง อาจจะไม่ได้ฟีบภายใน ห้า ปีนี้ แต่คิดว่า สิบ ปีฟีบแน่นอนเพราะว่าแพรเคยเห็นกระเป๋าที่แบบ สิบ ปีอะแต่เป็นหนัง lamb อะคือมันจะฟีบมันจะแบนมันจะไม่สวย แต่หนังคาเวียร์จะทนกว่า หนังแก้วแล้วก็หนัง lamb นะคะ นี่ต่างกันอย่างนี้เลยดูชัดๆอันนี้ก็จะเป็นรุ่นคลาสสิกอีกรุ่นหนึ่งค่ะ แต่ว่าเป็นไซส์แปดนะคะ เป็นแนวยาวต่างกันเลยนะคะ เห็นไหมอันนี้เป็นแบบเป็นมินิแบบสี่เหลี่ยมทรง square อันนี้เป็นแบบยาวนะคะ อันนี้เขาเป็นหนังคาเวียร์เหมือนเดิมค่ะ เป็นอะไหล่สีทอง คือส่วนมากไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็อย่างที่เคยบอกไปคลิปก่อนๆนะคะว่าคนอ่ะส่วนมากจะนิยมอะไหล่ทองมากกว่าอะไหล่เงิน เพราะว่าหรือมันอาจจะเพราะว่ามันเข้ากับสีดำหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่อะไหล่ทองจะราคาดีกว่า นี่เห็นไหมสายยาวนะคะ เหมือนกับอันเมื่อกี้เลย ก็คือสามารถสะพายได้หลายแบบค่ะนี่พอก่อนกับรุ่นคลาสสิก เรามาดูรุ่นต่อไปที่ฮอตฮิตมานานเหมือนกัน ก็คือรุ่น Chanel Boy ค่ะ Chanel Boy เลยไซส์สิบ เหมือนกัน แต่เป็นหนัง calfskin Chanel Boy ต่างกับคลาสสิกก็คือเขาจะมีเหมือนแบบเป็นโลหะเป็นอะไหล่แบบนี้นะคะ ทรงเขาก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะเป็นเปิดฝาแบบนี้ นี่เปิดแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะมีช่องคล้ายๆใส่การ์ดได้ใส่เหรียญได้นะคะ ส่วนสายเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือสะพายได้ทั้งแบบยาวแบบสั้นเขาก็จะแบบ feel แบบล็อกๆนิดนึง แบบว่าลุยๆหน่อยอะไรอย่างนี้ แต่รู้สึกว่าใบนี้เราจะซื้อมานานนานมากๆแล้วค่ะ เวลาแพรเลือกซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมใช่ไหมคะ แพรก็จะเลือกซื้อจากการใช้งานของเราค่ะ จริงๆแล้วแพรเป็นคนชอบอะไรลุยๆใช่ไหมก็ถ้าใครชอบอะไรลุยๆนะคะ แพรคิดว่า Chanel Boy ก็น่าจะเหมาะค่ะ Chanel Boy ก็มีหลายหนังเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นหนังที่แพรเอามาให้ดูอีกนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยแพรซื้อมาประมาณน่าจะห้าปีได้แล้วค่ะ ราคาก็ค่อนข้างสูง แต่ตอนนี้ก็ไม่น่าจะแพงมากแล้วค่ะ มันเป็นแบบคริสตัลนะคะ ก็คือโดดเด่นเลย เหมือนแบบเป็นเม็ดๆเล็กๆ ข้างในก็เหมือนเดิมค่ะ ก็เปิดมาก็จะมีที่ใส่ ใส่การ์ดอะไรอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ เป็นใบหนึ่งที่ชอบ อันนี้ก็จะเป็นไซส์แปดนะคะ ส่วนนี้จะเป็นไซส์สิบ สังเกตถึงความเล็กความใหญ่ แพรคิดว่าถ้าสมมติผู้หญิงที่ตัวไม่ใหญ่เกินไป แพรคิดว่าไซส์แปดก็น่าจะพอนะคะ เพราะว่าไซส์สิบเนี่ยบางทีก็รู้สึกว่าแบบใหญ่ไปอะไรอย่างนี้ถ้าถามว่าซื้อที่ไหน บางทีแพรก็ซื้อจากเมืองนอกเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าซื้อที่ไทยบางทีแพรก็ pre-order บางใบแพรก็ซื้อจากอย่างใบนี้ใช่ไหมคะ แพรซื้อจากร้าน Girl Wish Brand Name Girl Wish underscore brand name นะคะ ถามว่าเลือกจากอะไรหรอ ก็เลือกจากความคุ้นเคยแล้วก็ความน่าเชื่อถือของร้านนั้นๆด้วย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบกำลังเลือกหาของแบรนด์เนมนะคะ ก็ต้องเลือกจากร้านที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ หรือร้านที่คนรู้จักก็ได้ค่ะ อันนี้ก็น่าจะดีต่อมานะคะก็เป็นรุ่นค่อนข้างจะใหม่นิดนึง ชื่อรุ่นว่า Gabrielle นะคะ Gabrielle อ่านออกเสียงถูกไหม Gabrielle เอออะไรประมาณนี้ ไม่รู้เหมือนกัน แต่อันนี้ก็จะเป็นไซส์กลางนะคะ หรือไซส์ medium นี่ ความแตกต่างก็จะเป็นเรื่องของรูปทรงค่ะ แล้วก็สายนะคะ คือสาสามารถสะพายได้หลายแบบค่ะโอ้ตอนนี้กำลังพันยุ่งเหยิง นี่นะคะนี่ โอ้พันยุ่งมาก ข้างในนะคะ อันนี้ก็จะไม่มีฝาเปิดแล้วค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นเปิดซิปอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่คนชอบค่ะ บางคนเขาอยากได้รุ่นใหม่ๆ เขาก็จะเลือกซื้อรุ่นนี้นะคะ ประมาณนี้ นี่ให้ดูชัดๆค่ะ ใบอันนี้ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะคะ คือเป็นไซส์กลาง ถ้าใครชอบแบบว่าใส่ของได้ด้วยอะไรค่ะคิดว่าไซส์กลางก็น่าจะโอเคเนาะ อ่ะ สุดท้ายท้ายสุด อันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งค่ะที่ฮอตฮิตมาก Chanel Backpack นะคะ ก็คือเป็นเป้สะพายนะคะ สามารถเปิดได้เป็นซิปอย่างนี้ คือสะพายแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เห็นดาราเขาสะพายเยอะนะรุ่นเนี้ย เวลาไปแบบไปเที่ยวไปต่างประเทศอย่างนี้ก็คือสามารถสะพายข้างได้เลย ใส่ของได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ด้านหน้าเขาก็มีแบบเป็นช่องเล็กๆให้สำหรับใส่ของเห็นปะ คือสามารถใส่เหรียญใส่การ์ดได้ช่องนี้เลย สำหรับใบนี้นะคะก็ซื้อมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ อันนี้ไม่ใช่ของแพรวนะคะ เป็นของเพื่อน แต่เพื่อนซื้อมาจากร้านน่าจะ Sister Brand Name นะคะ เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบใบไหนนะคะ ก็สามารถเม้นคุยกันได้ด้านล่างเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แพรวไว้เหมือนเดิมนะ ไปละค่ะ